คุณทิมก็เป็นคนที่ชอบแต่งตัว คือมันดูออกแล้วแหละตั้งแต่เราเห็นว่าการแต่งตัวการใส่เสื้อผ้ายังไงเงี้ยแต่ก็ไม่นึกว่าจริงๆก็สนใจตามติดรู้แบรนด์ที่เป็น niche เยอะเหมือนกันอะไรเงี้ย
ครับใช่ใช่
ซึ่งก็เซอร์ไพรส์ทางผมเหมือนกันอะไรเงี้ยนะครับผม
อ๋อครับครับแบรนด์ไทยก็น่าสนใจเยอะนะสำหรับ
ใช่ครับ
menswear ในช่วงนี้ผมก็ตื่นเต้นคึกคักกันพอสมควรอย่างเช่นไปตอนที่
ใช่ จะถามว่ารู้สึกยังไงบ้างในปัจจุบันกับmenswear
โควิดมาเนี่ย
หรือว่า industry ในเมืองไทยอะไรเงี้ยครับผมอะไรอย่างเงี้ย
ก็คิดว่ามีศักยภาพแต่ก็คิดว่ายังไปได้ไกลอีกเยอะก็ยังมีความท้าทายถ้ามีการที่จะสนับสนุนนะเพราะผู้ประกอบการ
อืม ใช่ใช่
SME ไทยอย่าง JBB
ฮะอันนี้น่าจะเป็น
อย่าง Linen Works
ครับผม
อย่าง Diplomate อย่างนี้ใช่ไหม
อ่าใช่ Bob Your Uncle เนี่ยเห็นคุณ
Bob's Your Uncle อะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็จะ
ทิมพูดถึง ฮะ
รู้จัก Raccoon ของธานินกางเกงของเขาใช่ไหมผมก็มี <laughs> ก็เป็นช่วงที่พอ
อ่าของนิน <laughs> ฮะ
รู้จักได้มากขึ้นก็เพราะว่าเทคโนโลยีมันช่วยนะครับแล้วก็
ใช่ใช่ครับผม
แต่พอได้รู้จักพวกเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ย มันไม่แพ้รุ่นตอนเรา สนใจเรื่องนี้มากๆผมคิดว่าอุตสาหกรรมแฟชั่นมันไม่ได้เป็นเรื่องของสไตล์อย่างเดียวมันเป็นเรื่องของ อุตสาหกรรม peripheral ที่อยู่ข้างหลัง craftsmanship ของคนไทยที่ทำ
ครับผม อืม
ในเรื่องแบบนี้ไม่แพ้คนเกาหลีไม่แพ้ญี่ปุ่นแน่นอน
อืม
อย่างพวกตอนที่มันมีแบรนด์อิตาลีมาสมัยก่อนเนี่ยคนที่เป็นคนเอาเข้าให้แก้ให้อะไรนี่ก็คนไทยทั้งนั้น
คนไทยใช่
ก็คือเป็นคุณป้าคนไทยทั้งนั้นที่เป็นที่เบรนี่หรือคีตันให้ความเชื่อถือนะแล้วคนพวกนี้ก็คือ
ฮะ
เป็นคนที่ใช้แรงงานอยู่ ในประเทศไทยที่ถ้าเราสนับสนุนปลายน้ำอย่างยี่ห้อไทยไปได้เหมือนอย่างที่เกาหลีทำได้เนี่ย ผมก็หวังว่าไอ้แรงงานหลักๆเนี่ยมันก็จะสามารถที่จะทำต่อไปได้ เพราะว่า global fashion industry ทุกวันนี้มัน 1.7 ล้านล้านเหรียญสหรัฐ
ครับผม
เป็นของผู้ชายไปแล้วก็ 0.5 ประมาณเกือบ 30% 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ที่มันเป็นของ
ครับผม
men's apparel เพราะฉะนั้นก็เป็นโอกาสที่ยังมีโอกาสที่จะเจริญเติบโตเยอะพอสมควร
ครับผม อ่า
แล้วทั้งหมดทั้งปวงนี่มันก็ไม่ได้แค่เสื้อผ้ารองเท้ามันเป็นน้ำหอมอะไรทั้งหลายเนี่ยถ้าได้รับการสนับสนุนดีๆเนี่ยผมว่ามันก็ไปได้ไกล